โอเค ภาพค้าง อันนี้ก็เป็น รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกเชิญอาจารย์ไปดูหน้างานจริงนะครับ ก็จะมีบริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ตรวจแปลนบ้านหรือดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกนะครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์กระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับให้กับบ้านท่านหรือธุรกิจของท่านนะครับว่า ควรที่จะ ตั้งประตูเตาเตียง อย่างไรนะครับให้เสริมดวงชะตาของท่านนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับตามหลักฮวงจุ้ยนะครับสิ่งที่อาจารย์จะดูคือชัยภูมิตีรี่ภายในบ้านนะครับประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่นะครับเป็นหลัก ในการวิเคราะห์ตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ไม่ผูกดวงชะตาของเจ้าของบ้านนะครับ เรามาดู <coughs> ก็อันนี้เป็นแปลนที่ลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ ในการตรวจแปลนเบื้องต้นนะครับแปลนนี้น่าจะเป็นแปลนบ้านชั้นเดียวนะครับ ทางเข้าอยู่บริเวณนี้นะครับบันไดอันนี้คือทางเข้า อันนี้คือหลังบ้าน เรามาดูนะครับบันไดควรจะเป็นขั้นคี่นะครับ1 2 3ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานจริงด้วยนะครับว่าทางสถาปนิกเขาจะยกสเต็ปบ้านพื้นบ้านสูงแค่ไหนนะครับ ก็ดูความเหมาะสมนะครับของลูกตั้งลูกนอนเป็นหลักนะครับแต่ถ้าได้ตำแหน่ง บันไดขั้นคี่ก็จะเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ก่อนที่จะขึ้นบันไดนะครับควรจะเป็นบริเวณพื้นที่ โล่งนะครับ ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางใดๆนะครับบริเวณหน้าบันไดนะครับเขาเรียกว่าลานเหม่งตึงนะครับ เป็นลานเก็บพลังชี่ที่เป็นมงคลนะครับหรือพลังชี่โชคลาภนะครับ ก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้าน เพื่อที่จะไป เสริม พลังงานให้กับคนในบ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นประตูนะครับพอเปิดเข้ามาแล้ว ตรงชานพักนะครับชานพักก็ไม่ควรที่จะมีวางสิ่งของกีดขวางนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูนะครับพอมองเข้าไปนะครับ ตำแหน่งนี้คือ ไม่แน่ใจว่ามีกำแพงกั้นหรือไม่นะครับ ตามที่วาดมา เปิดประตูมาควรที่จะมีผนังกั้นนะครับ อย่างเช่นเปิดมาควรมีผนังกั้นนะครับไม่ควรที่จะ ปล่อยพลังกระแสชี่โชคลาภไหลไปสู่จากหน้าบ้านถึงหลังบ้านด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็ควรทำผนังกั้นนะครับก็ดูทางดีไซน์อีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณห้องรับแขก มีโซฟา ทีวีนะครับ ก็ลองปรับทิศทางได้นะครับ หรือจะหันหน้าออกไปทางหน้าบ้านก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับดีไซน์นะครับ จะมีห้องนอน1 2 3นะครับ เรามาดูก่อนนะครับห้องนอน1นะครับ ห้องนอน1นะครับ ถ้าดูจากแปลนแล้วหัวเตียงนะครับ ไม่ได้อิงกับองศาทิศทางแล้วก็ดวงชะตาของคนในบ้านนะครับ ควรที่เปิดประตูมาและทะแยงนะครับ บริเวณหัวเตียงควรเป็นผนังทึบนะครับ อาจจะมีหน้าต่าง นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอน1นะครับ ในการวางเตียงนะครับ ต่อไปนะครับเราเดินมาห้องนอน2ห้องนอนที่2นะครับ ก็ สามารถ หันหัวเตียงไปทางทิศทางเดียวกันได้นะครับ เปิดประตูมาเป็นมุมทะแยง ผนังทึบนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่าง ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ หรือถ้าท่านอยากได้หน้าต่าง มองวิวด้านข้างบ้านนะครับ ก็อาจจะหัน หัวเตียง นี้หมอนนะครับหันหัวเตียงไปทางหน้าบ้านก็สามารถทำได้นะครับบริเวณนี้ก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่ได้นะครับ ก็เรื่อง ขึ้นอยู่งานดีไซน์นะครับ ต่อไปเราเดินมานะครับ ห้องนอน3นะครับ เราจะเห็นว่าด้านหลังห้องนอนนั้นจะมี กำแพงนี้คือน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ หัวเตียงนะครับ ห้องนอน3ควรหัน หัวเตียงไปทางนี้นะครับผนังทึบนะครับตรงนี้ เป็นหน้าต่าง ทะแยงกับประตูนะครับ ต่อไป บริเวณจุดศูนย์กลางบ้านเรียกจุดไทจีเป็นโปร่งโล่งถือว่าดีนะครับ ประธานของบ้านนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับ ประธานบ้านนะครับ ไม่ควรที่จะเป็นหน้าต่างนะครับบริเวณนี้ควรจะเป็นผนังทึบนะครับจากจุดศูนย์กลางนะครับที่ ลองดูจากแปลนนะครับบริเวณนี้ควรจะเป็นผนังทึบ แล้วเราค่อยทำ หน้าต่างขึ้นมาได้นะครับ เราเดินไปห้องครัวก่อนนะครับ ห้องครัวนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือ ประตูห้องน้ำกับห้องครัวปะทะกันนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือตำแหน่งเตาไฟนะครับ ตำแหน่งเตาไฟควรจะอยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้ปะทะกับประตูห้องน้ำนะครับตรงนี้ เปิดประตูเข้ามานะครับ เห็นชักโครกอันนี้น่าจะเป็นชักโครกนะครับ อ่างล้างหน้าเปิดประตูห้องน้ำมาไม่ควรเห็นชักโครกนะครับควรปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าประตูเปิดตรงนี้ อาจจะแบ่งโซนใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า ตรงนี้เป็นชักโครกนะครับ ตรงนี้เป็นโซนอาบน้ำนะครับ แล้วก็ทำก่อ กั้นอาณาเขตก็สามารถทำได้นะครับ ก่อกำแพงขึ้นมา แค่ระดับสายตานะครับ ไม่ต้องสูงมาก ก็สามารถแบ่งโซนได้นะครับ ของห้องน้ำ ก็โดยภาพรวมนะครับของแปลนนี้ก็ถือว่า ปรับแก้ไม่เยอะนะครับ ส่วนประตูหลังบ้านนะครับ ถ้าดูจากแปลนนี้แล้ว ประตูหลังบ้านจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ออกบริเวณเตาไฟตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นผลการตรวจแปลนเบื้องต้นนะครับ ที่ไม่ได้อิงกับดวงชะตาและองศาทิศทางนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตรวจแปลนบ้านฟรีนะครับ ตรวจแปลนบ้านนะครับ ฟรีเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถส่ง แปลนมาได้ที่ Line ID ของอาจารย์นะครับ พิมพ์ @logo888 นะครับ เข้ามา บอกอาจารย์ได้นะครับ ว่าต้องการตรวจแปลนบ้านฟรีนะครับ แต่เรามีกฎเงื่อนไขกันนะครับว่า ท่านใด ที่ให้อาจารย์ตรวจนะครับอาจารย์ขออนุญาตนำแปลนบ้านของท่านนั้น มาไลฟ์สดหรืออาจเป็นคลิปลงโซเชียลต่างๆนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ ท่านที่สนใจทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ อาจารย์ก็จะพยายามหา case study นี้มาไลฟ์สด ทุกวันนะครับ ถ้ามีลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับว่า ท่านใดสนใจดูฮวงจุ้ยตรวจแปลนบ้านตามหลักฮวงจุ้ย ออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ย เขียนยันเสริมดวงชะตาหรือออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ บริษัทห้างร้านนะครับ ก็ เข้ามา ทักทายหรือเข้ามาปรึกษาอาจารย์ก่อนได้เบื้องต้นนะครับ หรือท่านใดสนใจที่ให้อาจารย์ออกแบบต่างๆ ก็ทักไลน์มาได้นะครับ พิมพ์ @logo888 นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ